หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซิน สมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะบริเวณรอบดวงตาเนี่ยดูบุ๋มไม่เท่ากันสามารถฉีด hyaluronic acid ได้หรือเปล่าคะแล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าคะเพราะเห็นบางคนบอกว่าฉีดแล้วอาจจะทำให้ตาบอดได้อะค่ะ
สามารถฉีดได้ค่ะ Hyaluronic acid จริงๆแล้วเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญใต้ผิวอยู่แล้วนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยผิวแข็งแรง เมื่ออายุมากขึ้น สารชนิดนี้จะน้อยลง ทำให้เกิดริ้วรอยต่างๆตามมาได้ บริเวณที่มักต้องฉีด ก็อย่างเช่นใต้ตา ร่องแก้ม มุมปาก หว่างคิ้ว ขมับนะคะ แน่นอนว่าใต้ตาสามารถฉีดได้ แต่เนื่องจากใต้ผิวยังมีส่วนประกอบอื่นๆ อย่างเช่นเส้นเลือด แล้วก็เส้นประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ฉีดจะต้องมีความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์เป็นอย่างดี นอกจากนี้สารที่ใช้ฉีดยังมีความสำคัญมากนะคะ ปัจจุบันเนื่องจากการไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีการนำเอาซิลิโคนปั่นเหลว หรือว่าสารเติมเต็มอื่นๆ ที่ไม่สลายไปมาฉีดนะคะ นอกจากนี้ยังไม่ได้ฉีดโดยแพทย์ทำให้เกิดปัญหาหรือว่าผลข้างเคียงอื่นๆตามมาได้มากมายหลายอย่าง เช่น การติดเชื้อนะคะ ซิลิโคนไหลไปผิดที่ ผิวหนังตายจากการขาดเลือด และยิ่งถ้าเป็นใต้ตาเนี่ยอาจจะทำให้ตาบอดได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่าการฉีด hyaluronic acid ใต้ตาสามารถทำได้ค่ะ แต่จำเป็นต้องใช้สารที่ปลอดภัย แล้วก็ฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ